ประธานแห่งสงฆ์ท่านได้เมตตาเดินทางขึ้นยังเขาเจดีย์วิหารหลวงพ่อดำ นะสุดยอดของ มหานิยม มหานิยมว่าในช่วงนี้นะครับ บูรณะวิหารอุโบสถนั้นมีการยกขึ้นเพื่อให้พ้นวิกฤตและโทษการนั้น มาครั้งนี้ มีอะไรบ้าง คล้ายเที่ยวนาสารพัด ทางขึ้นมาจากเขาเจดีย์วันนี้ว่าเป็นพิธีใหญ่ สร้างได้ตรงไหนนะขอให้มหามุนีศรีคุณาสุภนิมิต ที่มีความสวยสดงดงามเอาไว้ติดเนื้อติดใจ เอาไว้ป้องกันวิทยาคมนะครับที่จะมาทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยนะครับว่าเอามาจากที่ไหนเป็นของใครนะมีเบอร์โทรพิธีใหญ่ด้านบนวิหารด้านในนั้นไม่สามารถที่จะให้ท่านเดินทาง ให้พี่น้องเราได้ปีทองด้านหน้านี้ครับนะเป็นตัวแทนจุดธูปเทียนใน นี่แหละครับแท่นเทียนด้านซ้ายด้านขวาจุดธูปเทียนดอกไม้ก็ใส่พานเอาไว้อธิษฐานจิตบูชาไม่ว่าเขามีพิธี ไม่รู้นะเห็นไหมไม่รู้แต่เรามาถือว่าโชคดี60 ปีจะมีสักครั้งนะวันนี้ถือว่าโชคดีจริงๆท่านที่เดินทางมานะครับจะได้มงคลได้สูตรตรงนี้นะหรือจะคล้องศีรษะนะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงนะปราบพูดผีปีศาจปราบคุณไสยเสน่ยาวันนี้ เทพพรหมเทวาอารักษ์ เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลขอพร ให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อดำ เป็นวัตถุมงคลที่มีบารมีสูง เป็น
ที่ผมขออนุญาตเป็นตัวแทน นำสื่อเข้าพิธีการณบัดนี้ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง คือพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิ์เป็นธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ว่าทั้งสามรัตนานี้จะเป็นที่พึ่งของเราไปตลอดชีวิต พุทธังสรณังคัจฉาปันโนภควโตสาวกสังโฆสามี เจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนะมะพะทะจะพะกสังมาอุพุทธสังมิอิติปิโสภความือมัจจาสุภนิมิตหลวงพ่อโตหงมลังสีหลวงปู่อีวัดสะดี
ทางด้านนี้นะข้างหน้าจะแคบนิดนึงครับเดินด้านหลังซ้าย
ท่านโชคดีมีชัย อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้เป็นคนรองใครสร้างกุศล พี่น้องครับเก้าอี้เกิดสิ่งที่เป็นมงคล กับชีวิตของเรากับครอบครัวของเรา เราไม่ได้ปิดป้ายประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆมากมายเรารู้กันโดยใน พี่น้องที่มาด้านหลังนะครับเจ้าหน้าที่พาเทวาภิเษกองค์หลวงพ่อดำ พระสัมพุทธมหามุนีศรีคุณาสุภนิมิต ให้เกิดสิ่งที่เป็นมงคล อย่างสูงสุด
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ นะมามิเทวาติเท วังสัพพุตัง โสตติจิเตสกังนะมามิอุตมังเอกาตถาตถาอติตกา ปาจัสสะปโสถีพระวันตุโน นังอิทังสัมมันตาจักวาเรตุยัตตังกัจฉาติสัตติยาสัพเพ ไมธิกาเทวาภุมมาจสะ
สุมงคลลงในวัตถุมงคล และเก้ารูป ที่จะเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อดำนี้เราทั้งหลายจง กาละวันนะ พุทธปฏิมัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ข้าพเจ้าวัตถุมงคลหลวงพ่อดำ แห่งเขาเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ช่องแสมสาร อาเทวาภิเษก ได้เก็บจุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์
นิโรโธอริยสัจจันติเมภินังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ
บัดนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระมงคลสุทธิคุณหลวงปู่ฟูอายุ 96 ปีวัดบางสมัคร ได้บริกรรมเทวนาทำพิธีดับเทียนชัยพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อดำพระสัมพุทธมหามุนีสุวรรณนิมิตร และ
มีผู้หญิงแหวกทางหน่อยนะผู้หญิงแหวกทางหน่อย
รับพร นะครับในลำดับนี้
ก็ลงมาอยู่ทั้งหมด 4 บล็อกด้วยกันนะครับ แล้วก็มีบล็อก
ครับขณะนี้สื่อสารมวลชนนะครับจากช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 และก็อีกหลายๆช่องนะครับทั้งวงการพระเครื่องนะครับก็ทุกๆแขนงนะครับ ได้เป็นสักขีพยานให้ทุกท่านได้เห็น ถึงความตั้งใจถึงสัจจะของคณะผู้จัดสร้าง
ป๊อปมาแล้ว
อย่างที่เรียนท่านได้รับทราบว่า
หันใหม่ป๊อป ป๊อปหันหน้ามา
วัตถุมงคลนะครับขณะนี้พระเกจิอาจารย์หลวงปู่ศิลป์หลวงปู่ละพี่สรณัฐอ้าวทำไมมีด้านหลังที่ เอ๊ะยังไงกันเนี่ย เอาพี่สรณัฐได้เท่าไหร่ครับ ด้านหน้าให้ 4,000 ขณะนี้ถึงไหนแล้วครับพี่สอนนัทให้เท่าไหร่พี่ให้พี่ดำให้ 2,000 2 30,000นับ3ขอเรียนเชิญคุณพี่ครับรับกับพระอาจารย์เลยครับโอ้ผมขอเหรียญทองคำแท้ 2,000 บาทครับทองคำแท้ 2,000 บาทครับแล้วใครเจ็บไข้ได้ป่วยหายไข้หายป่วยนะครับต่อไปเป็นมงคลนะครับ จากยาว
วันนี้พระคุณเจ้ามามอบให้แล้วนะครับ
ด้วยเป็นมั่นคงถาวรไว้เถิดคุณ
ต่อไปจะกลายเป็นตำนาน ก็ขอเชิญนะมาทางด้านนี้โยมทางด้านนี้พอมีอยู่นะมาแจกหนึ่งใบต่อหนึ่งท่านนะ หนึ่งใบต่อหนึ่งท่านต่อไปจะกลายเป็นตำนานนะ หมดแล้วหมดเลย ภาพแห่งการประวัติศาสตร์ของการจัดพิธีพุทธาเทวาภิเษก ครั้งสำคัญในครั้งนี้ เราต่อเติมและสร้างภาพไปที่ไหน นะครับ ทุกประเภทมีโค้ดรหัสตอบทุกหมายเลข โค้ดอะไรเพิ่มเติมอย่างไรเพราะว่าได้ทำลายบล็อก